สวัสดีนะครับเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะครับวันนี้ก็มาเจอกับคุณครูใน รายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องใหญ่ๆกัน2เรื่องนะครับก็คือสมบัติของน้ำนะครับแล้วก็ประโยชน์การ ใช้น้ำอย่างคุ้มค่านะครับหลังจากที่ EP ที่แล้วใช่ไหมลูกเราเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรของน้ำไปนะครับทบทวนก่อนนะครับ วัฏจักรของน้ำใช่ไหมลูกก็คือการหมุนเวียนของน้ำนั่นเองก็คือ น้ำนะครับที่อยู่ใน ใต้ดินและบนผิวดินนะครับลูกเห็นไหมครับเมื่อโดนแสงแดดใช่ไหมครับก็จะระเหยกลายเป็นไอนะครับ กลายขึ้นไปไอขึ้นไปลอยอยู่บนในอากาศใช่ไหมลูกเมื่อลอยอยู่ในอากาศถูกลมนะครับพัดเคลื่อนตัวไปจนไปรวมกันนะครับเป็นจำนวนมากแล้วถูกกับอากาศเย็นนะครับแล้วก็กลั่นตัวตกลงมาเป็นฝนอีกครั้งนะครับแล้วก็ซึมลงสู่ใต้ดินและไหลไปสู่ทะเลนะครับแล้วก็จะหมุนเวียนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าหากในปัจจุบันนะลูก นะครับสิ่งที่มีปัจจัยต่างๆที่ทำให้มีน้ำก็คือนะครับต้นไม้นะครับที่ช่วยให้การซึมน้ำเก็บกักน้ำไว้เนี่ยนะครับปัจจุบันต้นไม้ถูกทำลายไปมากจึงเกิดปัญหาต่างๆเกี่ยวกับน้ำนะครับก็คือไม่แห้งแล้งก็น้ำท่วมใช่ไหมลูก นะครับซึ่งเพราะฉะนั้นป่าไม้เนี่ยซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญมากในการรักษาน้ำนะครับในการรักษาวัฏจักรของน้ำนะครับวันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้นะครับสมบัติของน้ำแล้วก็ประโยชน์และการใช้น้ำอย่างคุ้มค่านะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเด็กๆเตรียมสมุดนะครับปากกาสมุดดินสอยางลบขึ้นมาไว้เลยนะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้จบคุณครูก็จะมีใบงานให้พวกเราทำด้วยนะครับ เดี๋ยวไปพร้อมๆแล้วไปดูกันเลยนะครับ สรุปสมบัติของน้ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันก่อนนะครับ
น้ำที่ปรากฏบนโลกตามธรรมชาติมีได้ทั้ง 3 ลักษณะ คือ ของแข็ง ของเหลว และแก๊ส 2. น้ำละลายสารบางอย่างได้ 3. น้ำเปลี่ยนรูปร่างได้ตามภาชนะที่บรรจุ 4. ผิวหน้าของน้ำอยู่ในแนวราบเสมอ
นะครับ เมื่อกี้นะครับเราได้เรียนรู้ของสมบัติของน้ำใช่ไหมลูก สมบัติของน้ำใช่ไหมครับ เป็นไงครับ เมื่อกี้มีอยู่กี่ข้อลูก มีอยู่4ข้อใช่ไหมครับ คุณครูเดี๋ยวจะพาไปดู4ข้อนะครับ เผื่อบางคนอาจจะงงอยู่
สมบัติ
นะครับ สมบัติของน้ำเนี่ยนะลูก สถานะของน้ำนะครับ มีอยู่3อย่างก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็ก๊าซใช่ไหมครับ นะครับ สมบัติของน้ำเดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบาย ย่อๆให้พวกเราฟังนะครับ พวกเราอาจจะงงอยู่ เมื่อกี้อาจจะมองไม่ทันนะครับ อย่างอันแรก เห็นไหมครับนี่ ที่พวกเราเห็นนะครับ สมบัติของน้ำนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ น้ำจะเปลี่ยนรูปร่าง นะครับ ไปตามภาชนะที่บรรจุเมื่ออยู่ในรูปร่าง แก้วเป็นต้น นักเรียนสังเกตขวดน้ำด้านหลังคุณครูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยด้านหลังเนี่ย สังเกตไหมครับ ว่าน้ำสีเนี่ยสามารถเปลี่ยนรูปร่างไปเป็นรูปทรงต่างๆได้ตามภาชนะที่จุ นั่นคือคุณสมบัติของน้ำครับ นะครับ 2นะครับ 2 ทีนี้ นะครับ ขอไปภาพ 2นะครับ น้ำเนี่ย เมื่อได้รับความร้อนลูก ถึงจุดเดือดก็จะกลายเป็นไอนะครับ เช่นเดียวกับ ความเย็นเปลี่ยนสถานะของแข็งนะครับ จากอุณหภูมิศูนย์เป็นเซลเซียสนั่นเองก็คือนะครับ ถ้าเย็นมากๆ สังเกตไหมลูก เหมือนน้ำแข็งนะครับ น้ำที่เป็นน้ำแข็งเนี่ย มันก็จะมีไอ ลอยขึ้นเหมือนกัน น้ำที่เดือดก็มีไอลอยขึ้น มีสถานะเป็นแก๊สเช่นกันนะครับ แล้วอีกอย่างครับ การเคลื่อนที่ของน้ำนะลูก การเคลื่อนที่ของน้ำ อันนี้เพิ่มเติมนะลูก การเคลื่อนที่ของน้ำ น้ำนะครับ จะไหลเคลื่อนที่นะครับ รักษาระดับผิวให้เท่ากันเสมอ ก็คือน้ำนะครับ จะอยู่ในแนวราบเสมอ นะครับ เห็นไหมลูก จะเอียงขวดทางนี้ หรือจะเอียงขวดแบบนี้ สังเกตไหมลูก น้ำก็จะอยู่ตรงเส้นตรงเสมอ หรือจะนอนขวดแบบนี้ ก็เห็นไหมครับ น้ำก็ยังอยู่ในแนวตรงเสมอใช่ไหมลูก นะครับ นี่คือคุณสมบัติของน้ำก็คือน้ำจะรักษาระดับให้อยู่ในแนวราบเสมอ นะครับ แล้วคุณสมบัติเองก็คือน้ำนะลูกจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำตามแรงดึงดูดของโลก สังเกตเหมือนเราเทน้ำใช่ไหมลูก น้ำก็จะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ แล้วก็มีการนำประโยชน์จากแรงดันน้ำเนี่ยไปใช้ประโยชน์มากมายเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ น้ำ นะครับยังสามารถ อะไรอีกครับ สามารถละลายสารบางอย่างได้นะครับ อย่างในนี้เห็นไหมครับ คุณครูอาจจะละลายเกลือใช่ไหมลูก เมื่อกี้อาจจะดูเร็วไปหน่อยนะครับ น้ำละลายสารบางอย่างได้อย่างเช่นอะไรครับ เกลือใช่ไหมลูก ดินต่างๆที่พวกเราละลายใช่ไหมครับ เนี่ยอย่างเช่นคุณครูเอาเกลือมาละลายน้ำ เอาดิน เอาผงกาแฟต่างๆใช่ไหมลูกที่เรามาสามารถละลายน้ำ คุณสมบัติของน้ำจึงมีอยู่หลายรูปแบบมาสรุปกันนะครับ 1 น้ำนะครับ อะไรครับรักษา นะครับระดับของตัวเองให้อยู่ในแนวราบเสมอ 2 น้ำสามารถเปลี่ยนแปลง รูปทรงได้ตามภาชนะที่ใส่ใช่ไหมลูก 3 นะครับน้ำ อะไรครับ สามารถละลายสารบางอย่างได้ 4 ก็ไปพูดถึงแรงดันน้ำแล้วกันเนาะแรงดันน้ำก็คือน้ำนะครับจะเคลื่อนที่จากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ ก็คือมีแรงดันน้ำยิ่งน้ำมากๆเท่าไหร่ใช่ไหมลูกเหมือนเราดำน้ำอะครับ ตอนอยู่บนผิวน้ำเราจะไม่รู้สึกอึดอัดแต่เมื่อเราดำลงไปลึกๆจะรู้สึกว่าน้ำมันมีแรงดันและบีบตัวเราเข้านะครับ ครับนี่ก็คือคุณสมบัติของน้ำนะครับทีนี้คุณครูก็จะพาไปเรียนรู้กันต่อนะครับต่อไปเราจะไปเรียนรู้ประโยชน์นะครับแล้วก็คุณสมบัติของน้ำ ประโยชน์แล้วก็ การใช้น้ำอย่างคุ้มค่านะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ
รู้จักกับเรื่องของการดูแลรักษาแหล่งน้ำในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นการไม่ทิ้งขยะหรือของเสียต่างๆลงสู่แหล่งน้ำ
อันนี้ทบทวนกันนะครับ
เพราะจะทำให้น้ำเน่าเสีย ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆที่ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำนั้น มาวันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของน้ำและการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่ากันนะครับ ทุกๆสิ่งมีชีวิตล้วนใช้ประโยชน์จากน้ำไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือพืช
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆบอกประโยชน์ที่ได้รับจากน้ำมาคนละ3อย่างครับ
อะไรบ้างลูกที่ประโยชน์ที่ได้จากน้ำอย่างแรกเลยก็คือเราอะไรครับ เราดื่มกันทุกวันเราทำอะไรอีกทุกวัน อาบน้ำ
น้ำนั้นมีประโยชน์อย่างมากมายเลยใช่ไหมล่ะครับน้องๆ
แปรงฟันใช่ไหมลูก
เริ่มต้นจากร่างกายของเราเลยนะครับ ร่างกายของคนเรานั้นก็มีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง 70% แล้วล่ะครับ โอ้โห น่าทึ่งเลยใช่ไหมล่ะครับ ยังไม่ต้องแปลกใจไปนะครับน้องๆ เพราะว่าที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ ในวันวันหนึ่ง คนเรานั้นใช้น้ำประมาณ 100 ลิตรเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ดื่ม ใช้ปรุงอาหาร ใช้อาบ ใช้ซักฟอก ใช้ชำระล้าง และใช้ถ่ายเทของเสีย เอาล่ะครับน้องๆ เรามาดูประโยชน์ของน้ำในด้านต่างๆกันนะครับ การใช้น้ำเพื่อการเกษตรกรรม เช่น การทำนา ทำสวน ทำไร่ การใช้น้ำเพื่อการเลี้ยงสัตว์ เช่น การทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ การเพาะพันธุ์ปลา การทำประมง เป็นต้น การใช้น้ำเพื่อการคมนาคม เช่น การเดินทาง การขนส่งสินค้าต่างๆ การใช้น้ำเพื่อการบริโภคและอุปโภค เช่น ใช้ดื่ม ใช้อาบน้ำ ชำระล้างร่างกาย การใช้น้ำเพื่อการอุตสาหกรรม เช่น การระบายความร้อนหรือชำระล้างของเสีย เป็นต้น การใช้น้ำเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า โดยการแปรรูปพลังงานน้ำจากเขื่อนมาเป็นพลังงานไฟฟ้า ทำให้เรามีไฟฟ้าใช้กันถึงทุกวันนี้ครับ การใช้น้ำเพื่อการท่องเที่ยวและนันทนาการ เช่น น้ำตก บ่อน้ำพุร้อน แม่น้ำ แล้วถ้าเราใช้น้ำเยอะขนาดนี้ น้องๆว่าน้ำที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้จะมีวันหมดไปไหมครับ
หมดไหมครับเด็กๆ หมดหรือไม่หมดครับ สังเกตดูไหมลูกโลกเราเป็นไงครับ หมดนะ ถึงจะมีน้ำเยอะแต่ก็สามารถหมดได้นะครับ
คำตอบก็คือ หมดแน่นอนครับ ถึงจะไม่ใช้เร็วๆนี้ แต่ถ้าเรายังไม่รู้จักประหยัดน้ำและใช้น้ำกันอย่างไม่รู้คุณค่า ในอนาคตน้ำก็ต้องหมดไป แม้ว่าโลกของเรานั้นถึงจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่ถึง3ใน4ส่วน แต่น้ำที่เรานำมาใช้ได้นั้นมีอยู่แค่ประมาณ 3% ของน้ำทั้งหมดเท่านั้นเองนะครับ นำ100มาลบด้วย3ก็เหลือ97 เอ๊ะ แล้วน้ำอีก 97% หายไปไหนนะ น้องๆทราบกันไหมเอ่ย คำตอบก็คือ น้ำในโลกที่มีอยู่อีกตั้ง 97% เป็นน้ำเค็มในทะเลและมหาสมุทรครับ ซึ่งไม่สามารถนำมาใช้ได้นะครับ นั่นก็แปลว่า โลกของเรามีน้ำจืดอยู่เพียง 3% แต่น้ำจืดที่เราสามารถนำมาใช้ได้จริงนั้น มีแค่ 1% เท่านั้นเองครับ เพราะอีก 2% ที่เหลือนั้นเป็นน้ำแข็งตามขั้วโลก และธารน้ำแข็งนั่นเองครับ และน้ำจืดที่ใช้ได้แค่ 1% ก็เป็นแหล่งน้ำที่อยู่ใต้ดินหรือน้ำบาดาลไปแล้วมากกว่าครึ่ง และน้ำเหล่านี้ก็กำลังจะเสียเพิ่มขึ้นจากการกระทำต่างๆของมนุษย์เอง ไม่ว่าจะเป็นการทิ้งขยะ หรือการปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆ เป็นต้นครับ แล้วเราจะทำยังไงกับน้ำที่มีอยู่เพียงน้อยนิด กับจำนวนคนทั้งโลกที่ต้องใช้ทั้งดื่ม กิน ชำระล้างร่างกาย ทำความสะอาดบ้าน ล้างรถ และใช้ด้านอื่นๆอีกมากมายกันละเนี่ย
ทำยังไงกันดีครับเด็กๆ
น้องๆครับ ถ้าอย่างนั้นเรามารู้จักกับวิธีประหยัดน้ำและวิธีที่จะช่วยอนุรักษ์น้ำกันดีกว่านะครับ เราจะได้สามารถใช้น้ำได้อย่างคุ้มค่า
เราจะได้เรียนรู้วิธีประหยัดน้ำนะครับ
เริ่มจากในบ้านหรือในครอบครัวของเราก่อนนะครับ หลักการง่ายๆก็คือไม่ปล่อยให้น้ำไหลไปโดยเปล่าประโยชน์ ควรปิดน้ำเมื่อไม่ใช้งาน เช่น เวลาล้างหน้า แปรงฟัน สระผม หรือถูสบู่ตอนอาบน้ำครับ เพราะจะช่วยประหยัดน้ำได้นาทีละหลายลิตรเลยนะครับ เปิดน้ำใส่กะละมังซักผ้าแต่พอดี อย่าเปิดน้ำไหลทิ้งไว้ตลอดเวลาซัก ใช้อุปกรณ์ประหยัดน้ำเพื่อลดปริมาณการใช้น้ำ เช่น ใช้ฝักบัวอาบน้ำแทนการใช้ขันตักอาบ ใช้ถังน้ำและฟองน้ำล้างรถแทนการใช้สายยาง จะลดการใช้น้ำได้มากถึง 300 ลิตรต่อการล้างหนึ่งครั้งครับ ใช้อ่างหรือภาชนะในการล้างจานและควรใส่น้ำแต่พอดี จะทำให้ประหยัดน้ำได้มากกว่าการใช้ก๊อกน้ำล้างโดยตรงถึง 50% ใช้สปริงเกิลหรือบัวรดน้ำรดน้ำต้นไม้แทนการฉีดน้ำด้วยสายยาง นำน้ำสุดท้ายที่ใช้ล้างจานชาม ล้างผัก หรือซักผ้ามารดน้ำต้นไม้
อ๋อต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้เสียงมันอาจจะหายไปนะครับ คุณครูต้องขอโทษด้วยนะครับกลับมาแล้ว นะครับเมื่อกี้นะครับคุณครูพูดถึงสรุปประโยชน์ต่างๆนะครับ ของ การใช้น้ำนะลูกประโยชน์ของน้ำเนี่ยมีอยู่มากมายหลายอย่างนะครับเหมือนที่เราเรียนรู้มาเลยนะครับและที่สำคัญก็คือวิธีการใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับเด็กๆจะต้อง รู้จักประหยัดน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้น้ำให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับการ นะครับไม่เปิดน้ำทิ้งไว้นะครับล้างถ้วยล้างจานก็ต้องใช้น้ำแต่พอดีนะครับเพราะว่าในโลกเราเนี่ยมีน้ำที่ใช้ได้จริงๆอยู่นะครับบนโลกเนี่ยน้อยมากนะครับถ้าเราไม่ช่วยกันรักษาแหล่งน้ำมันอาจจะหมดไปก็ได้นะครับทีนี้มาถึงส่วนของใบงานนะครับใบงานวันนี้ก็คือให้เด็กๆนะครับบอกประโยชน์ของน้ำแล้วก็ บอกวิธีการใช้น้ำอย่างคุ้มค่าให้คุณครูนะครับคนละ3ข้อนะครับให้เด็กๆเขียนลงใส่สมุดเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ต้อง สำหรับวันนี้นะครับเด็กๆน่าจะได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับทั้ง3เรื่องนะครับ พอสมควรนะครับหวังว่ามันจะมีประโยชน์กับเด็กๆนะครับและหวังว่าเด็กๆทุกคนจะนำไปประพฤติปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันและในครัวเรือนของตัวเองนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ถัดไปครับผม